สืบสวนพัทลุงนครศรีธรรมราชและจังหวัดตรังตำรวจภาค 8 ตำรวจภาค 9 และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ร่วมกันไล่ล่าเสี่ยแป้งนาโนดที่หลายคนนะคะคาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในบ้านในตระที่ตั้งอยู่ในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ล่าอยู่ไหม
ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวนี้นะคะเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งอยู่กลางเขาบนเทือกเขาบรรทัดค่ะ
ทุกคนทางออกกันสร้างกันเสร็จหรือยัง
หมู่บ้านแห่งนี้นะคะขนาด
ใกล้เสร็จแล้ว
พักอาศัยอยู่ประมาณ300 ครัว
ไปแล้วนะลูก
ที่รอยต่อของ3จังหวัดได้แก่จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังและจังหวัดสตูล
เราควร อีฉันว่าเราควรจะโหวต คนไปข้างนอกกันไหมอะ
โดยพื้นที่บ้านในตระนะคะส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
ได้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 หมดเลยหมดเลย
ไปเอาของ
ยางพาราซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีคลื่นโทรศัพท์ที่จะสามารถติดต่อ
อ่าทุกคนขอให้ทุกคนโหวต อาหาร
กันได้ค่ะมีเพียง
คนไปเอาอาหารแล้วก็อาวุธ
กันได้แต่ว่าเรื่องนี้
แล้วก็ของใช้
นอก
โหวตเลย
ทราบนะคะ
อยากได้ใครไป
ชาวบ้านที่
เออโหวตอาหารก่อน
ทางเข้าออกทั้งหมด4ทาง
ใจดี
ทางแรกนะคะก็คือเส้นทางขึ้นจากตำบลไม้ดำ
ใช่
อืม
อำเภอ
นามี
อาหาร นามิก็ได้นะ
ได้ได้ได้
อาวุธ
เอ้ย ไปเด็ก
อาวุธแมวแมวเอาแมวแมว
แล้วสุดท้ายของใช้
อ่า อันเว
ฉันเป็น
อ่ะ โอเค
ก่อนไหมเขามีเยอะก่อน
ระวังตัวด้วยนะ
ไปกันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงฝากอันนี้แจกให้เพื่อนๆหน่อยนะ อันนี้แจกให้เพื่อนๆหน่อย
เอาเพื่อน
แจกให้เพื่อนๆหน่อย
อย่าให้เพื่อน
ลืมฝากดูแลนาโอมิด้วยนะ
อืม จะไปด้วยใคร
ใช่ใช่ไปด้วย
รีบไปกันเถอะ
อืม อืม
นายเป็นผู้ชายแท้ๆโอ้ my god
ว่า จริงเหรอ
ทุกคนกลับมาแล้ว
อืม
ได้อาหารกับ อันนี้มาเยอะเลย
น้องแมวล่ะ
โอ้
แมว
แมวเหรอ ไม่แน่ใจว่าค่ะ
ค่ะ
อ้าว
เรียกตามกันไป
น่าจะยังหาอยู่มั้ง
อืม
Nether Star ได้กันครบหรือยัง
เขาแล้ว
ได้มาเท่านี้
เอามา
ไม่ครบนะ
โอเค
โต๊ะเก้าอี้นั่ง ที่กั้นเนี่ย เอ้ย
น้อง
ทุบ
น้อง แค่รอแค่แมวมาเท่านั้น ที่เหลือคือหามาครบหมดแล้ว
เอาไว้
อืมก็
แค่เราไว้หน้าประตูก่อนไหม
หืม
ที่แก้เราไว้หน้าประตูก่อนหรือเปล่า
ได้ปิด
คนเข้ามา
ไม่หรอก โอ้ย นายเปิ้ลหน่อยไหม
ได้นะกำลังหิวพอดีเลย
ชนกันหน่อยก่อนที่จะไม่มีโอกาส
โอ้ทำไม Nether Star แล้วก็ดาบยังอยู่ตรงนี้เลยทำไม
เอา
แก้ว
ทุกคนไม่เอากัน
ได้
เขาน่าจะมีกันหมดแล้วแหละ
เอาไว้กันไว้
มีเยอะหรือเปล่า
ยากดี
โอ้อาหาร
บอกแบบเยอะๆนะ
กินเป็นเรื่องเลยนะ
อืม
อย่าลืมนะเราต้องตุนอาหารอยู่น่ะ
กินก่อนที่จะไม่ได้กินเผื่อไว้ก่อน
ใช่ กิน กินน้อยๆหน่อยก็ได้นะ
นี่ฉันเก็บไป
โอเค
เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆจะเก็บในนี้นะเฟอร์นิเจอร์ที่ไปขนมาในห้องเมื่อกี้ อย่าแล้ว
ขอบคุณ
อันนี้ก็กล่องอาหารเหมือนกัน อันนี้อาหาร มีโล่แล้วก็มี
โอ้อะไรพักแป๊บนะนิดนึงแล้วกัน
อืม
อันนี้มีอาหารเหมือนกัน
อาหารเยอะ
ใช่อาหารเยอะกว่า
ได้
เก็บทรัพยากรให้เยอะๆไว้แล้วกัน
พยากรณ์ที่ไปได้มาจาก ใน ร้านค้าขายอาหารก็ได้โล่มาจากร้านวิ่ง
โอ้ โอ้
โล่ มีเยอะอยู่นี่ไงกล่องยา
มาก อันนี้ยา
นี่กล่องยา
ขอเก็บนะ
ได้เก็บได้เลย
นะ
ได้ วางประดับหุ่นว่า
เมื่อไหร่แมวจะมานานแล้วนะ
ไม่รู้
ตายหรือยังเนี่ย
อย่าพูดให้เป็นลางสิ
ไม่มีใครไปดูหน่อยเหรอ
ทุกคน ฉันคิดว่า พวกเราควรพกของติดตัวไว้หน่อยก็ได้นะ รู้สึกลางสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลย
อาวุธอะเหรอ
ก็ประมาณนั้น เอาของ
เผื่อไว้ก่อน
ติดตัวไปด้วย
ในตัวมีธนูแล้วก็อันนี้ มีธนูแล้วก็ค้อนยังเก็บไว้อยู่ แล้วก็อันนี้ ใครไม่มีอาวุธมาเอากับผม
ของฉันนี่ใช้นี้ได้หรือเปล่านะ
ในกล่องนี้ได้เลยเพราะมันมีวางกล่องที่มีมีดอะไรนี้อ๋อนี่ไงมีดสองอันใครจะเอา
อันนี้
โล่ก็มีนะ
อันนี้
โล่แบ่งกัน โล่แบ่งกัน มีดแล้วก็โล่แบ่งกัน
อ่า
โล่มี
นาโอมิ ฉันใช้นี้ได้ปะเนี่ย
โอ้โห ได้หมดแล้วมั้งแต่ไม้อันนี้น่าจะได้อยู่แหละฟาดหัว
เตรียมพวกอาหารกับของจะเป็นขนของไปไว้ก่อน เตรียมขนของก่อน
มาเอาโล่นะทุกคน ใครยังไม่มีโล่มาเอาโล่ตรงนี้ มาเอาโล่ในกล่องนะ อาหารมีจำกัดนะทุกคน
อย่าลืมพกอาหารติดตัวไว้ด้วยนะ
ทุกคนอย่าลืมอาหารนะ อาหารพกติดตัวไปด้วย
ไปด้วยนะ
เสียงใครเปิดประตูนะ
เอาแล้ว
เฮ้ยแมวกลับมาแล้ว
ไปจด
นี่ฉันว่านะฉัน ไม่ทำอะไรตกไว้กลางคันได้เลย
อ้าว
ว่าจะฉันโ
อ้าว
รีบๆนะ
รอ
เธอรีบไปรีบมา
รีบไปรีบมาระวังตัวด้วย
จ้ะขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรแน่เหรอ ออกไปอีกรอบไหม
ไม่รู้
อยู่แถวนี้ด้วยนะ
รีบไปรีบกลับ
ไกลไปแล้วหัวโขก
อ๋อพอดีก็ทำไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเลยหัวโขก
แมวมาแล้ว
โอ้ย
จะขึ้นไปนะ
เอออย่าตีกันอย่าตีกัน
เพราะว่าฉันว่าเราไม่ควรนั่งกินนิ่งๆดีกว่า
โอ้ยนานเนี่ยรออีกแล้ว
ตกไว้ที่ไหนวะ
เอา
เหมือนจะนานแล้วนะ
นี่ฉันกลับมาแล้วนะ
เอ้า
ไปไหนไปเอาอะไรมา
ในที่สุด
ฉันไปเอาของมานะของสำคัญเลยที่พวกนายนะคาดไม่ถึง
มันคืออะไร
เป็นของ อะไรยังไงล่ะ เป็นของที่ไว้พี่ยังไงล่ะ
ฮะ
ฮะ
อ้าวว่าไงนักเรียนหลบกันอยู่ที่นี่นี่เอง
ครับ
กินหรูอยู่ดีเชียวนะ
ใคร ใครวิ่งใคร
ไม่รู้ว่าใคร
อาจารย์เนโรขึ้นไปดักเด็กข้างบน อ้อใช่นักเรียนแมวไปพักก่อนเลยก็ได้นะ
ของครับ แค่นี้งานฉันข้าวก็เสร็จแล้วสินะ
ไหนอยู่ไหนกันนะเมื่อกี้นี่เห็นวิ่งมาทางนี้นี่นะ
ที่นี่ก็มาโรงเรียนแล้วมั้ง
อ้าวว่าไง
ดีครับ
มาทำอะไรกันตรงนี้ล่ะ
เดินเล่นครับ
โอ้ย
อุ้ยจานไม่คุยหน่อยเหรอยิงไหม
ไม่น่าจะคุยได้นะตอนนี้
เชื่อผม
วิ่งไปให้ไกล เพราะยังไงถ้าพวกแกอยู่ส่วนน้อยนี่พวกแกก็จะตายกันอยู่แล้ว
โหดร้าย ผมไม่ขอบคุณหรอก
เน่จะวิ่งไปไหนกันน่ะพวกแกไม่มีสิทธิ์วิ่งหนีนะ อย่าเอาตัวมาบังสินักเรียนใครเดี๋ยวแกก็ได้ตายอยู่ดีนั่นแหละ
เอาเฮ้ยนาโอมิเฮ้ยรอกันเล่นไหมเนี่ย เฮ้ยลุกขึ้นก่อนสิ หนีไป ไปซะ
โอ้ย
ไป
โอ้
นาโอมิหนีไปซะ
ซีนดราม่าว่ะนักเรียนเนโรเอ้ยนักเรียนบ้าอาจารย์เนโรโทษทีลิ้นพันอะ
นายจะปลอดภัยใช่ไหมนายใคร
ปกป้องเพื่อน แต่ไม่รู้จักปกป้องตัวเอง
นายใครต้องขอบคุณนายมากเลยนะ
นี่ปกป้องเพื่อนแต่ไม่รู้จักปกป้องตัวเองเนี่ยนะ โง่หรือเปล่า
แล้วมันจะทำไมล่ะ
เอ้ยงั้นก็ตายไปซะอย่างนี้แหละ ไปกันเถอะอาจารย์เนโรปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ แล้วอาจารย์คิดว่านักเรียนที่เหลืออยู่ตรงไหนกันน่ะ อาจารย์
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย หรือพวกมันออกกันไปได้แล้ว ไม่น่านะ ฉันตัดสะพานหมดแล้วนี่นะ พวกมันจะออกกันไปไม่ได้นอกจากพวกมันจะมีเรือกันนี่ แถมเรือมันก็ต้องเป็นเรือใหญ่ด้วยที่ขนส่งนักเรียนนำมาไม่ใช่เหรอ ไม่ได้สิไม่ได้สิ พวกมันยังไปกันไม่หมดหรอกพวกมันรักเพื่อนกันจะตาย ขนาดไอ้นั่นมันยังยอมตาย เพื่อที่จะให้เพื่อนรอดเลย ยังไงกันนะ เอ๊ะ อ้าวมาอยู่กันตรงนี้นี่เอง แหม โอ้
เฮ้ยเข้ามาในวงงอน
อย่าเข้ามาใกล้
นี่มัน
เตรียมตัวกันดีจริงๆเลยนะ
เข้ามาใกล้กว่านี้เนี่ยขโมยหัวนะ
อุ้ย
ผม
นักเรียนน่ากลัวจังเลย
ไม่รู้คุณเป็นไพเตอร์
แล้วแก
แต่
ไปอยู่ฝั่งนักเรียนเนี่ยนะ
ทำไม ก็ นักเรียนเขาก็ไม่ทำอะไรผิดนี่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
คุยกันก่อน
งั้นก็ขอให้แต่ แกตายไม่ดีแล้วกันนะ ยิงธนูเข้าไม่ได้หรอก
อืม
มันเตรียมตัวกันมาดีเกินไป
การเริ่มพยายาม
นี่แกไปเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ยโอ้โห
ตรงนี้หน่อยตรงนี้
แปะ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 
แปะแปะแปะให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือนะทุกคน
โอ้
อืมแปะ
ฮ่า
แปะให้หมดเลย
แหมอาจารย์เนโรเห็นแบบนี้ก็ภูมิใจเนาะ
อืม
ที่เด็กของเรานั้นช่างว่องไวซะเหลือเกิน ว่องไวซะจนพวกเราตามไม่ทันเลย
แปะให้หมดเลยนะทุกคนแปะให้ทั่ว แปะให้ทั่วด้วยนะ
มีใครดูด้วยจ้ะ
ยังเข้ามาไม่ได้
แค้นอะไรหรือเปล่า
ว้ายคนแก่
งอกเลิกพยายามเลย
เอ๊ะเธอตาทุกคนหมดยังอ่ะ
อาจารย์ดูพยายามมากเลยนะ
มาเปิดด้านหลังเลย
ถ้าแกยังอยู่ฝั่งนั้นต่อไป ระวังจะเตรียมตัวเอาไม่รอดแล้วกันนะ
ก็ ปกติอยู่แล้ว
อาจารย์เนโรกลับก่อน
งั้นขอให้โชคดีแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจานงอกกับจานเขียว
โอ้โห โดนพิษจนเละไปหมดเลย โอ้โห ถือ Nether Star ก่อนตายด้วย ดูดิ แค่อันเดียวเนี่ยนะ
มันจะกลัวเนาะ
ก่อนหน้านี้ยังวิ่งหนีจ้อนแจ้นอยู่เลย ทีนี้มามีแบบปกป้องเพื่อน เออ น่าขำว่ะ และดู นี่ฉันไม่น่าทิ้งตลาดมืดเอาไว้เลยนะเนี่ย คิดไม่ถึงนะว่ามันจะมาตรงเนี้ย โอ้โห อยู่ดีกินดีเนาะ นี่อะไรเนี่ย Nether Star เออ โอเค โอ้โห โอ้โห ทิ้งดาบไว้ด้วย
อ๋อชุดเกราะหายหมดเลย
พวกมันก็ฉลาดนะ
โอ้มีห้องลับด้วย
ไหนไหน โอ้โห พร้อมกันจริงๆ ไอ้พวกนี้
มันขโมยเค้กกิน
แย่ แย่มาก ขโมยเค้กเด็กกิน เชื่อมาเถอะ ยังไงพวกมันก็ต้องตายกันอยู่แล้ว
อ๋อ ก็มันเด็กไม่อยู่แล้วนี่ อืม
นี่อะไรเนี่ย ทิ้งซูชิกันไว้ โอ้โห โอ้ คงของ โอ้โห อาหาร เอา Nether Star วางไว้แน่เลยขนาดนี้ เปิดไม่ได้เนี่ย ปกติมันต้องทุบได้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ย ชนกำแพงอีก เจ็บดั้งเลย
โอ้ยโค้งหักศอก
โค้งหักศอก ร่าเริงอยู่ทำไมล่ะเนี่ย เด็กก็เรียนป้องกันตัวขนาดเนี้ย เอ้ย
ก็ถ้ามันออกมาแต่ละตัวก็ค่อยๆเก็บมาทีละตัวก็ได้ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
นั่นสิ ก็จริง ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะเก็บ ให้หมดภายในวันนี้เลย แต่พออาจารย์นีโรพูดแบบนี้ก็
เก็บหมดทีเดียวมันก็ไม่ได้หรอกต้องค่อยๆเก็บ ถ้ามันป้องกันตัวขนาดนี้
ก็จริง ก็จริง งั้นก็ค่อยๆเก็บแล้วกันนะ วันนี้พวกเราพักกันก่อนไหม
ค่อยๆเก็บงานทีละตัวก็แล้วกันอย่างน้อยก็ได้ตัวนึงเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า ดักพวกมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ สนุกดี ไปอยู่ข้างหลังกันเถอะ เผื่อพวกมันวิ่งมาเจอศพ เราหาอะไรทำกันไปก่อน ปิ้งย่างไหม
อ๋อ
เอาปิ้งย่างมาปิ้งย่าง มาตรงนี้ตรงนี้ ปิ้งย่างในป่า นี่ไงตรงเนี้ยเหมาะเลย สวยเลยนั่งแบบชิวๆเก้าอี้มีอ่ะ นักเรียนเดินมาเจอนักเรียนเดินมาเจอแบบพวกเรากินหมูอยู่อะไรเงี้ย ได้ปะ
ชิวเกิน
<laughs> เอ้ยก็โรงเรียนเราเนาะไม่ชิวก็แปลก ใช่
ไป
เออ
ไป เลยไหม
อืม ก็ได้นะ
อืม
ฉันขอไปด้วย
อืม โอเค สี่คนใช่ไหม
อืม
อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไป กินยาแล้วหนอยู่
อ๋อโอเค อืม
ใช่ ไหวได้ใจจริง
ทำไมมันให้ความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนจังเลย
ๆเมื่อก่อน
อ่า
เมื่อก่อนคุณทำอะไรวะ
สงครามเมื่อ10 ปีก่อน
ฮะ
ทหารผ่านศึกเว้ย
อ่าสบาย
ไว้ใจไปได้เปราะหนึ่ง
แล้วเราต้องไปไหนกันเนี่ย
หาเพื่อนยันเผื่อเขารอด
อืม
ผมก็หวังว่าเขาจะรอด
ลางสังหรณ์ฉันไม่ค่อยดีนะ
อย่าพูดงี้สิจ๊ะ
อ่า
ฉันเป็นภารโรง ถึงแม้ยังไม่โดนถึงแม้ยังไม่โดนจ้างก็เถอะ
เรียกไงดี คุณเฟย์
อืมอืม
ใช่ โอ้
กินเลือดดิ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เดี๋ยว
เอ้า
ไม่
เออ
ใคร ใคร
เขาไม่รอดแล้วล่ะ
เขา
ใคร
เขา เขาน่าจะเป็น
เรื่องบ้าแล้ว
เราเอาเขาไปฝังดีไหม
ก็คงนะทำให้เป็นพิธีกรรมนะ
อืม
ที่ไหน แบกขึ้นมาก่อนนะ ไม่ อ้าย ไม่น่าจากกันไวๆเลย
แต่สลับก็ไม่รู้
ไว้โชคดีแล้วกัน
คิดถูก
ขอให้นายหลับสบายนะ
ที่ต้องสูญเสียเพื่อน
ขอบคุณ
ฉันมักจะเป็นคนนั้นตลอด
อืม
ถึงมือนาย
ขอบคุณที่ทำมาทั้งหมด
ฝึกเสร็จแล้วก็บอกฉันแล้วกัน
อยากเพื่อนตลอดนะ
โอเคครับ ขอบคุณสิ่งที่นายทำมาทั้งหมดนะไทย นี่ก็ไม่มีอะไรจะพูด มีแค่นี้
งั้นฉันกบเลยนะ อืม
ไว้เจอกันใหม่นะ
อืมอืม
หวังว่าจะได้เจอกันนะ ในชาติหน้านะ
มาแล้วนะ
ว่า อาจจะมีแค่นี้เราได้เจอกันอีก
ฉันกลับไปบอก ไปเนี่ย อืมอืมอืม
แค่นี้
ไปแค่ อืม
กลับกันก่อนเลย
โอเค งั้นฉันเอาข่าวไปบอกให้
ครับ ครีม
อ๋อ
ที่เหลือ
ที่เหลือเขานอนกันหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกค่อย มามีข่าวร้ายมาแจ้ง
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็ ใครตายแล้ว
นะ
ใช่ฟังไม่ผิดพวกฉันเอา เข้าฝังแล้ว
เขาตายได้ไงอ่ะ
น่าจะ ปกป้องนาโอมิมั้ง ขอครับ คาดว่านะ ถ้ามีแค่นี้ไม่เจออะไรมาก ไปพอไม่รู้หายไปไหน
ไม่
อืม
ไม่เจอใครตามล่าใช่ไหม
ไม่ ไม่รู้พวกเขาถอยไปที่ไหน
น่าสิ
ก็เจอแต่ไฟที่นอน
แล้วแมวอ่ะ
ก็มี
แมวก็ไม่เห็น
ก็อยู่กบดานกับพอทุกที่มั้ง
อืม
ก็แมวอยู่ฝ่ายนั้นไง
น่าสิ ใจหายเหมือนกันนะที่รู้
ทำไงได้เขาเลือกยังไงไม่ก็เขาอาจจะเป็นตั้งแต่แรกแล้วก็ได้
อะไรก็ไปพักกันเถอะ
อืม
อ่า
หรือว่าจะไปไหนต่อไหม
ไม่ละ เหนื่อยเต็มทนแล้ววันนี้
นอนพักเลย แต่ฉัน
เรา
นั่งเฝ้าอยู่สักแป๊บหนึ่งมีอะไรเรียกนะ
เราจะไม่นั่งเล่นอยู่ตรงนู้นก็ได้นะ ดูฝั่งนู้นดูก่อนนะ
ได้สิตามสบายเลย
อืม
อะ อะไรตายแล้วอย่างนั้นเหรอ แย่จัง
เนี่ยทุกคน เนี่ยนี่คือผลงานนะครับ นี่คือผลงานที่แบบนักเรียนเขาตายนะครับ นักเรียนทุกคนดูเอาไว้นะครับผมดูไว้นะครับ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เสียสละ
ใช่เสียสละครับผมแล้วนักเรียนดาวบีก็วิ่งออกมาจากหลุมนะครับ วิ่งออกมาจากแบบว่า วิ่งออกมาจากกรงนะครับ เพื่อมาตายเพื่อให้ใครตายเสียเปล่าครับ เนี่ย ทุกคนเหยียบย่ำได้นะครับเหยียบย่ำใครได้เลยนะครับผมตายตายแล้วใครแค้นใครแค้นก็แบบเหยียบย่ำได้เลยครับ เออ เออ เออ
เปิดเพลง
เออ ใครแค้นก็เหยียบย่ำเลยนะครับ แค้นกับชื่อเนี่ย เออ เออทุกคนแล้วแบบเราต้องแบบ สมมุติว่าใคร
ซีบี
ยืนดูพวกเราอยู่เว้ยเราก็ต้องแบบ ใครทำไมนายตายไปเยอะขนาดเนี้ยไหนอยากเห็นอยากเห็นแบบทำไมนายตายไวขนาดเนี้ยอยากเห็นอยากเห็น ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
เอา
เฮ้ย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 
นี่ใคร นายไม่น่ารีบตายเลยนะ นายควรอยู่กับฉันก่อนสิ นายนะ
ใครพูดอะไรพูดเลยแบบเออใครนายไม่น่าตายไวเลยนายเอาเป็นความผิดฉันเอง พูดแทรกกันเลยเหรอ เฮ้ยหยุดดิ
ไม่น่าตายไวเลยไกเอ้ย
กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิมิโนโตะเฮียอะไร
นั่งคุณหลุมนี่
อุ้ยอุ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วกู